ก็สวัสดีครับพบกับผมอนุมาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอา ID Garena Free Fire ไปขายนะครับ การเอา ID Free Fire ไปขาย ID Free Fire ที่ใช้เล่นเกมนะครับ ID ที่เป็น Google นะครับย้ำนะครับ ID ที่เป็นล็อกอินด้วยการเล่นเกมด้วย Google นะครับID Google ที่เล่น Free Fire นะครับเอาไปขาย มีคนถามผมมานะครับว่าเอาไปขายแล้วเอาอะไรไปขายเอายังไงไปขายคลิปนี้มีคำตอบนะครับตั้งใจดูให้ดีๆนะครับใครที่อยากเอา ID Google ที่เล่น Free Fire ไปขายนะครับทำตามขั้นตอนนี้ไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับตอนเข้าเกมมาแบบนี้ปุ๊บเรากด logout ก่อนนะครับ กด logout ก่อนนะครับแล้ว logout มามันจะเป็นหน้านี้นะครับ ID Google เวลาล็อกอินเราจะอยู่แบบนี้นะครับ เราก็ กด Google เข้าไป แบบนี้นะครับแบบนี้สำหรับใครที่มีบัญชี Google แบบนี้อยู่แล้วนะครับก็ สมมุติผมเลือกเข้าไปปุ๊บมันก็สามารถเล่นเกมได้เลยอย่างนี้ ก็คือเป็น ID ที่สามารถเล่นเกมได้นะครับผมกด logout ก่อนนะครับ แล้ว ID ที่ผมกดเข้าไปเล่นเกมเมื่อกี้ จะเอาไปขายยังไง นี่คือคำถามที่ถามเข้ามานะครับ ID ที่ผมกดเข้าไปเมื่อกี้ไอตัวเนี้ย ผมจะเอาไปขายยังไง ไปดูกันครับ จำชื่อไว้นะครับไอตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไปขายเอาอะไรไปขายนะครับ ออกไปเลยนะครับออกไปข้างนอกเลยแล้วก็ เข้า Google ครับเข้า Google พิมพ์คำว่า Google Login Google Login นะครับแล้วก็อันแรกเลย มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา แล้วกดไปที่ความปลอดภัย ตรงนี้นะครับ อาจจะไม่ทันกัน อันดับแรกเข้ามามันจะอยู่หน้านี้นะครับอยู่หน้านี้หน้าแรกนี้เข้ามาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วกดไปที่ความปลอดภัย ความปลอดภัยนะครับแล้วก็ มองลงมาหาคำว่ารหัสผ่านนะครับตรงนี้ ตรงลงการลงชื่อเข้าใช้เนี่ยนะครับ Google เนี่ยครับกดเข้าไปที่รหัสผ่าน สิ่งที่จะนำไปขายนะครับก็คืออีเมลนะครับอีเมลของ Google นะครับที่เป็นแถบอยู่ข้างบนเนี่ยครับ เนี่ยครับอีเมลที่อยู่ข้างบนนี่นะครับที่อยู่ในกรอบวงรีเล็กๆข้างบนนี่นะครับนี่คือ อีเมลที่เราจะเอาไปขายนะครับหนึ่งละอันนี้คือ username ก็คืออีเมลของเรา ส่วนรหัสผ่านเอาจากตรงไหน รหัสผ่านตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่จำได้หรือว่า ใครที่บันทึกไว้ในเครื่องก็มันจะมีบอกนะครับถ้าบันทึกไว้ในเครื่องก็เวลากดไปมันจะมีแบบนี้นะครับ เวลากดไปปุ๊บมันจะมีแบบนี้ขึ้นมา ถ้าเวลาใครบันทึกไว้ในเครื่องนะครับเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับจัดการรหัสผ่าน นี่ เห็นไหมครับข้างล่างจะมี account.google.com เนี่ยคือ account ที่ผมล็อกอินไว้กับ Google แล้วก็ผมกดจำรหัสผ่านไว้นะครับ ก็กดเข้าไปดูเนี่ยรหัสผ่านมันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับรหัสผ่านที่เป็นจุดๆๆๆเนี่ย เราก็ กดรูปตา เราก็จะได้รหัสผ่านละ แล้ว เวลาบางคน ถ้าโทรศัพท์ไม่ได้ตั้งปลดล็อกหน้าจอไว้ ปลดล็อกรหัสผ่านหน้าจอนะครับก็จะขึ้นแบบผมนี่ หากต้องการดูคัดลอกรหัสผ่านที่นี่ให้ตั้งค่าล็อกหน้าจอนะครับมันเวลากดดูปุ๊บมันจะดูไม่ได้นะครับต้องไปปลดล็อกหน้าจอ ไปตั้งค่าหน้าจอนะครับไปตั้งค่าหน้าจอ ออกมาแล้วนะครับกดไปที่ตั้งค่าแล้วก็ เลื่อนไปเลื่อนไป หน้าจอล็อก จอหลักรหัสผ่านเปเปอร์ของผมก็ถ้าเป็น vivo รุ่นผมเนี่ยครับก็จะเป็นนี่ ลายนิ้วมือใบหน้ารหัสผ่านกดเข้าไป ล็อกหน้าจอ แล้วก็ เอาเป็นเลื่อนเอาแบบเลื่อน น่าจะง่ายสุด เดี๋ยวล็อกหน้าจอเอาเป็น สี่หลักเอารหัสดีกว่า เรียบร้อยครับผมตั้งค่าหน้าจอผมตั้งค่าล็อกหน้าจอเรียบร้อยละ ต่อไป ผมก็จะมาดูรหัสผ่านนะครับเนี่ยผมกลับมาดูรหัสผ่าน มันจะให้เวลาเรากดดูรหัสผ่านนะครับหลังจากที่เราไปตั้งค่าล็อกหน้าจอมาละเนี่ยกดดูรหัสผ่านปุ๊บมันให้ใส่ ผมใส่รหัสล็อกหน้าจอปุ๊บมันจะขึ้นรหัสผ่านให้เราดูเลยนะครับนี่สำหรับใครที่ดูรหัสผ่านไม่ได้นะครับคลิปนี้ผม แจ้งรายละเอียดเลยนะครับเนี่ยสามารถดูรหัสผ่านได้ละ เรียบร้อย นี่ก็คือรหัสผ่านที่เราจะเอาไปใช้ขายนะครับ สรุปได้ว่าตรงนี้ เวลาเราจะเอารหัส Google ไปขายนะครับก็คือ username ก็คืออีเมลตัวนี้นะครับข้างบนตัวนี้ อีเมลตัวนี้สำหรับรหัสผ่านนะครับ ใครที่บันทึกไว้ในเครื่องมีอยู่ที่ผมสอนเมื่อกี้นะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้บันทึกไว้ในเครื่อง หรือว่าลืมรหัสผ่านตัวนั้นไปแล้ว กดลืมรหัสผ่านครับง่ายๆก็สำหรับ การที่เอา ID ไปขายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต่อไปก็การนำ สำหรับผู้ซื้อนะครับก็ เวลาซื้อ ID มาเรียบร้อยแล้วก็จะนำมาใช้งานนะครับก็เวลาล็อกอินก็จะเป็นหน้าประมาณนี้นะครับอื่นๆ เข้าล็อกอินด้วย Google แบบนี้นะครับ เรามี ID อยู่แล้วนะครับก็คืออีเมลแล้วก็ password นะครับก็เพิ่มบัญชีอื่นเข้าไปนะครับ เพิ่มบัญชีอื่นเข้าไปนะครับ แล้วก็ รอแป๊บนึงแล้วก็กรอกอีเมลนะครับขั้นตอนนี้ก็กรอกอีเมล เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณก็ กดถัดไปนะครับมันก็จะให้ใส่ password นะครับใส่ password เสร็จเรียบร้อยก็สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับใครที่สงสัยนะครับสำหรับการเอา ID ไปขายนะครับของ Google นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ ยังมีข้อสงสัยอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคอมเมนต์ไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์ไหน ที่ผมยัง ไม่มั่นใจหรือว่าผมยังตอบไม่ได้ยังไม่มีข้อมูลมากพอผมก็พยายามหาข้อมูลมาตอบนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ